บทที่5กออูกูไม้เอกกูดออาดาไม้เอกดา กออีกีไม้เอกกีแอปอแปไม้
อืม
แอปอ
เอ
เอปออาปาไม้โทไม้เอกเป้า
ไม้เอกเป่า
ไม้เอกเป่าออูอูไม้เอกอู
ครับ
แอ แอกอแก
อืมมี
แอกอแกไม้เอกแก
ครับ
เอตออาตาไม้เอกเต่า แอบอแบไม้เอกแบ
ใจเย็นๆสิลูก บอ
บออาบาไม้เอกบา
เออใจเย็นๆครับ
ตอตออำตำไม้เอกตำ
ครับเห็นไหมต้องใจเย็น
ไม้อะไรกอไก่ไม้เอกไก่ปออีปีไม้เอกปี
ๆครับ
บออบอไม้เอกบอ แอตอแต่ไม้เอกแต่ ปออูปูไม้เอกปู ตอตอตอไม้เอกตอ เอกออาเกาไม้เอกเกา
ครับ
แอแอปอ
อืม
บออาปาไม้เอกปา
ครับ
กออกอไม้เอกกอ
ครับสองพยางค์ ทำดีๆจับหนังสือดีๆครับ
เอปออาเปาไม้เอกเอปอ เอปออา เอปออาเปาไม้เอกเป่าปออีปีไม้เอกปีเป่าปี
ครับ
ดออูดูเอตออาเตาไม้เอกเต่า ดูเต่า
ครับ
ไม่อะไรกอไก่ไม้ไก่ ปออาปาไม้เอกปา ไก่ป่า
ครับเอ้ยนี่
นี่เหรอ
ครับ
เอตอเอ
นี่ตอ
ตออตอไม่ตอ ไม่อะไรกอไก่ไม่ไก่ตอไก่
ครับ
เอตออาตอไม่เอกเต่าดออำดำเต่าดำ
ครับ
เอ ตออตอไม่เอกต่อไม่อะไรปอไปต่อไป แอกอแกแอกอ
เอ
อา เอกออาเกาไม่โทเก้า
เอ้ยไม่เอกนั่นไม้เอกลูก
เอกออาเกาไม่เอกเก้า
อืม
เอ เอกออาเกาไม่เอก
เกา
เกา แอมอแม่ไม่เอกแม่
แอ
แอมกอแกไม่เอกแก เก่าแก่
ครับใจเย็นๆลูก
ไม่อะไรกอไก่ไม่ไก่ออูอูไก่อู ตออาตาแอกอแกไม่เอกแก่ ตาแก่
ครับ
ไม้มลายปอไปไม่เอกไม้มลายปอไป ปออาปาไม่เอกป่า ไปป่า
ครับ สี่พยางค์ลูก
บาอูปูไม่เอกปูแอกอแกปูแก แม่แม่ม้วนจอใจดอยดี
ปู
ปูแกใจด
คีรับ อันนี้ลูก งั้น
แม่มาลายกอไก่ไม่เอกไก่
ครับ
ออูอูไก่อูตออีตีไก่อูตี แม่มาลายกอไก่ไม่เอกไก่ ปออาปาไม่เอกปา
อืม
ไก่
ไก่
ปาอู
ไก่อ
อู
ู
ตีไก่ ปา
ครับป่า
ปา
ไก่ป่า
ไก่ป่า
ต่อมา อืมต่อ
ตออาตาดออีดีตาดีแอปอเอปออาปอไม่โทไม่เอก
เอ อืม
ไม่เอกอะไร
ไม้เอกเอปออาเปาไม้เอก
เป้า
เป่า
เป่า ปออีปีไม่เอกปี
ตา
ตาดีเป่าปี
ครับ นี่
ปออูปูไม่เอกปู
ครับ
กออกอไม่เอกกอปูกอ
ครับ
แอเอตออาเตา
อืม
ดออีดี
ปู
ปู
กอ